Mantle.
คืออะไรหรอ
Now a new
หนึ่งพันห้าสิบสามที่แล้ว ก็หนึ่งพันสมมุติอันนี้เก้าร้อยแปดสิบเจ็ดล้านปีที่แล้ว พอเลื่อนไป
supercontinent called Rodinia is forming, girdled by subduction
อืม
พอเลื่อนไปมันก็จะมาเป็นโรดีเนีย
ก็แปลให้ย่าหน่อยสิ
ทวีปโรดีเนีย
ไอ้สุไอ้สุรบะไรสุรบะไรอะไรอะลูก
ทวีปโรดีเนีย
มีด้วยเหรอทวีปโรดิเนียน่ะลูก
After Rodinia's breakup, temperatures plummet and
มี แปดร้อยเจ็ดสิบห้าปีที่แล้ว
มันมีทวีปนี้เห รอ
much of the Earth's surface is covered in
มี
เหรอ
ice.
แล้วพออันนี้เป็น เอ่อ ยุคน้ำแข็งที่สอง
เหรออืม
อุณหภูมิ อุณหภูมิโลกลบสิบห้าองศา ลบสิบห้าถึง
ทวีปเนี่ยนะ มีคนอยู่ป่ะเนี่ยโลกสิบห้าองศาเนี่ย
ไม่มี
เหรอ
ตอนนั้นยังไม่มีด้วยซ้ำ
แล้วมันเป็นทวีปที่ย่าไม่รู้จัก
Once we're out of the cold, more complex life starts to evolve in shallow seas.
เหรอ
Eventually, plants and animals move onto land.
มันแผ่นดินมันก็ ไหวเรื่อยๆนะลูก
Africa is
นี่นี่นี่ย่ารอยเคลื่อนตอนปีสี่หกสาม
ปี
ของล้านที่แล้ว
ล้านปีที่แล้วเหรอ
ใช่
โอ้โหใครคำนวณนี่นี่ล้านปีเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เหรอครับ
ใช่
อืมแล้วตอนนี้เนตันจะเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือจะเป็นอะไรครับ
ไม่รู้
drifting near the South Pole.
แม่บอกให้เป็นแพทย์ใช่ไหม
Collisions are creating lines of mountains that are now scattered
แต่ย่า ไม่อยากให้เป็นนะ
เนี่ยย่า
across
<laughs> มันเหนื่อยห
แผนที่มันเริ่มอันนี้มา
ึ
continents.
กลาย เป็นทวีปแพนเจีย
A new supercontinent is forming, Pangaea.
ทวีปแพนเจีย อืม
แพนเจียนี้ จะมีอันนี้อยู่ร่วมกันแอฟริกา
อืม
อเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ แล้วก็มี
ค่ะ
แถบอินเดียอยู่
อื
แล้วก็แถบ
ม
เอ่อแอแอฟริกา
อืม
เออไม่ใช่ดิแอนตาร์กติกา
แอนตาร์กติกาแล้วอะไรอีกอ่ะ
ม
ต้องทำไมอ่ะ
ี
ฮะ
This is where mammals and
นี่ไง
อืม
แพนเจียของจริงอันนี้
แพนเจียอื
ทวีปแพนเจียไดโนเสาร์เกิดแล้ว
ม อือหือ
สองร้อยสิบสามปี สองร้อยสิบสามล้านปีที่แล้ว
โอ้ยแล้วเนตันเกิดหรือยังน่ะ
ยังตอน นั้นเนี่ยยังเป็น
dinosaurs will evolve
<laughs>
เอ่ออะไรไม่รู้ของไดโนเสาร์อยู่ด้วยซ้ำ
เป็นพายุเห รอ
and then be divided onto the
แล้วตอนนี้หิวหรือยังครับเนี่ย
modern continents.
อื มก็หิวแล้ว
The coastlines of Africa and South America zip
อ๋อเห รอครับ แล้วจะให้ทำอะไรข้าวเจ้าหรือข้าวอะไร
จาก
อืม
เอ่อ เอเชีย แล้วก็แอฟริกา
อืม
มันหลุดออกจากกัน แล้วก็มาต่อเป็นประเทศทุกวันเลย
apart. And keep an eye on India.
อืม
It's about to make a last minute dash
แล้วก็ เอ่อ อินเดียเข้ามาในเอเชีย
อืม
เข้ามาเลย
northward to slam into Asia and create the tallest mountains on Earth.
น้องแปลได้ยังน่ะหรอก
But how did scientists
แปลได้ อันนี้เขาบอกว่า
อืม อ่า
แล้วนักวิทยาศาสตร์เขารู้ได้
figure all this out?
อ่า
ไงทั้งหมด นี้
How do they know that Earth is changing at all?
อ่า อ๋อ
เนี่ย
Check out our
อ่ะ
เนี่ยย่ารอยเคลื่อนปัจจุบันเนี่ย
ไหนแล้ว ไหน แล้วนัก
and South America.
แล้วเนตันแปลได้ยังไงอะลูกยายายัง แปลไม่ได้
All this out, how do they know the Earth is changing?
เลยมันเป็นศัพท์ของ
Minute dash north
ดาราศาสตร์ อะไรนัก
to slam into Asia and create the tallest mountains on Earth.
วิทยาศาสตร์นะ มันไม่ใช่ศัพท์ทั่วๆไปนะครับแปลได้ยังไงครับ
But how did
ใช่ เอ ไอ แปลเหรอครับ
เนี่ยย่าลอยลอยเนี่ย
รอยเลื่อนเหรอ
ใช่
อืมแล้วตอนนี้ตอนที่มันไหวเมื่อเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์มานี่มันเป็นรอยเลื่อนอะไรลูก
เส้นเหลือง มันเป็นรอยเลื่อน แบ่งเขตอินเดียกับ
ไม่ใช่อินเดียนะย่าว่ามันเป็นพม่านะมันเกิดที่ประเทศพม่านะครับ อืม
ย่าอยากฟังไหม
ที่มันเกิดครั้งที่แล้วเนี่ยนะ มันรอยเลื่อน
Mom?
มันเป็นรอยแยกของ
ยี่สิบแปดมีนาตอนบ่ายโมงเกิดเหตุแผ่นดินไหวอะไร
อ่า อืม ที่ไหนลูก
วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ตอน สิบสามนาฬิกาเกิดเหตุแผ่นดินไหวอะไร
นี่นี่คลิปนี้
อืม
ใช่ครับแผ่นดินไหวที่พม่านะครับซึ่งขนาดล่าสุดจากข้อมูลนะอยู่ที่
เนี่ย
แปดจุดสอง นะครับและความลึกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบ กิโลเมตรก็ถือว่าไม่ลึกมากนะครับและแรงสั่นสะเทือนตรงนี้เนี่ยส่งผลทำให้หลายจังหวัดในประเทศไทยรวมไปถึงกรุงเทพมหานครครับได้รับผลกระทบและ
น้าท่านรู้สึกหรือเปล่าที่ย่าเรียกน้องอ่ะ มันเขย่ามากเลยอ่ะ
แม้แม้แม้กระทั่งเมืองหลวงของไทยก็แตก
ก็แตก <laughs> ได้ตึกถล่มไงตึกถล่ม
หูย่า ขยาย ค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยย่าแผนที่เนี่ย
ขยายไปลาวไปจีน
สีแดงเนี่ยคือแผ่นดินไหว
อู้ช่วยขยายไปจีนเนี่ยเขย่าเลยนะลูกนะ
ใหญ่มากเลยขยาย
อื ม นะไม่ใช่อินเดียนะมันเกิดที่พม่านะ
เกิด เขย่าเกือบเข้าเชียงใหม่
แล้วมาเขย่า อ้าวไม่เกือบหรอกเข้าแล้ว
เข้าแล้วแต่ไม่ได้แรง
ครับ
ฮะ
แรงสิตึกร้าวไปหมดแล้ว
กินข้าวที่ห้องครัว
อืม
ทำไมมานานนะลูก
เออกินข้าวอยู่กับย่า
อืม
ข้าวที่ก็ซื้อรอนี่แหละเนี่ยเร็ว